ก็จะพามาชมงานผายิงหนูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาให้จัดเต็มเลยนะครับ ก็ใส่เป็นไลน็อตไทเทนะครับผม ตัวพานท้ายตัวนี้จะเป็นรากไม้พยุงนะครับ รางจะเป็นรางมะค่าแต้ฝังทองเหลืองนะครับ แล้วก็ใส่ปีก ยึดน็อตสี่ตัวนะครับ งานตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับผม อุปกรณ์พร้อมยิงรวมส่งนะครับ ก็จะเป็นลูกดอกสองลูก แล้วก็ยางอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับผม โทรสอบถามเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ 0611609007 นะครับผม หรือจะเป็น ID Line นะครับ 0611895686 นะครับผม จะเป็น ID Line กับเบอร์โทรศัพท์คนละอันกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนลงไว้ให้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้ครับผม มีหลายราคาครับ ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม จะเป็นอีกทรงนะครับ โอเคครับผม งานตัวนี้เป็นงานลงสีด้านนะครับ ก็เนียนๆ เลยนะครับผม สีด้าน ตัวนี้ก็แกะลายเช็คเกอร์ให้สองฝั่งนะครับ นี่ผมลายเช็คเกอร์นะครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ